สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องคำตุ้ยแล้วก็ น้องเสียงยอดทำไม พบกับน้องคำตุ้ยแล้วก็น้องเสียงยอดอีกแล้วนะคะ คือวันนี้ ฝนตกเนอะ
ใช่ฝนตกหนาวมาก
ฝนตกหนาวมาก ตอนนี้คือเพิ่งตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนแล้วก็หิวข้าว หิวข้าวก็เลยมาอยู่ที่หนองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หนองปลานะคะ คือติดฝนกลับบ้านไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งอ่อมไฟกันอยู่นะคะ
ใช่ ใช่
คือฝนตกแดงมากนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ เมื่อวานก็ไม่ตกเนาะเมื่อวานก็มันครึ้มๆไว้เหมือนจะตกแต่ไม่ตกเนาะ
เมื่อวานไม่ตก ใช่
แต่คือวันนี้นี่ฝนตกเยอะมากนะคะ ทั้งวันเนาะ มาแบบ
ใช่
มันไม่ตกเยอะมาแบบนิดเดียวแล้วก็เหิดไปแล้วก็ตกอีกอีกเนาะ
ใช่อืม
ใช่ วันนี้ทั้งวันเลยนะคะ
อุ๊ย
ตอนนี้คือฟ้าร้องครึ่งครึ่งเลย
ฟ้าร้องด้วย <chuckles>
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิวไปแบบ บรรยากาศฝนตกนะ จะอยู่ได้ไงเนี่ยหนองปลาได้ขนาดนี้เนาะ
<chuckles>
ตอนนี้ก็คืออยู่ในกระท่อมนะคะ ก็กระท่อมก็ ฝนยังไง
ฝนโหฝนโห
ฝนโห <laughs> ใช่ก็ต้องซุกซุกซนซนอยู่ไปแบบนี้นะคะ
ฝน
ก็ที่ไหนอยู่ได้ก็อยู่ไปนะคะ
ใช่
ก็คือคุณพ่อกับคุณลุงอีกสองคนก็คือ ตอนกลางคืนเมื่อวานมันตกแล้วเนาะ ก็คือ
ตกแล้ว อืม
ใช่ก็ต้องนอนที่หนองปลานี่นะคะ ฝนฝนรั่วฝนโหก็ต้องนอนนะคะ ต้องเอา อะไรขโมกา
ธรรมกา
มามุงใช่ไหมใช่เอามามุงอีกนะคะ
ธรรมกาเออ มามุง
ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะคะ ก็เลยตอนนี้คือกำลังพ่อก็นอนหนองอยู่นะคะ ก็หนองปลาก็ยังไม่เสร็จเนาะเพิ่งได้ห้าวันนี้เองมั้งเนาะ
ห้าวัน ห้าหกวันแล้วมั้ง
ห้าหกวันเองค่ะ ก็คือปลายังเอาไม่หมดนะคะ ก็ต้องนอนที่นี่ยาวๆไปค่ะ แล้วก็มากินข้าวที่นี่ทุกวันวันละสามมื้อนะคะ
อืม
ตื่นมาก็มาอยู่นี่เลย คือวันนี้ไม่มาเนาะ
ไม่มา
นอนชมอยู่ที่บ้านเนี่ยหัวฟูหมดเลยเพิ่งนอนตื่นแล้วก็หิวข้าวนะคะ
นอน ฝน ใช่
ก็เลยมาอยู่ที่หนองนี้นะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่หนอง เดี๋ยว มาดูบรรยากาศกันเลย ไม่รอช้าละ
ไปเลย <chuckles>
นี่นะคะ เราก็อยู่ในกระท่อมนะคะ ตอนนั้นเราทำกับข้าวข้างนอกนั้น คือแบบ มันไม่เอาอะไรไปมุงมัน มันไม่มีที่ร่มๆก็เลยทำกับข้าวไม่ได้ ตอนนี้ก็คือเปียกหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศฝนตกที่หนองบัวนะคะหนองน้องคำตุ้ยเขา น้องแสงยอด มืดตึ๊ดตื้อเลยอะ
อืม
ไม่เห็นอะไรเลยอะ มืดมากนะคะ อยู่กับคุณลุงนะคะ ก็อ่อมไฟกันอยู่นะคะ หนาวมากฝนตกยิ่งหนาวเลย หนาวมากเลยค่ะ คุณดุงนะคะ อยู่ในเวียง นี่ คือ ทอมนี่เนี่ย ดูสิ มันเป็นรูเป็นรูไว้ มันก็ต้องแบบมีผล ผลโหเนาะ
มันโห
ผลโหลงมานะคะใช่
เนี่ยเปียลงมาบ่มึงมั่งมึงมั่งเนี่ย
นี่นะคะ คือต้องที่ไหนมันแบบผล ผลโหก็ต้องแบบหาที่ซุกไว้ก่อนนะคะ <laughs> ไม่งั้น
หัวสู้หัวสู้เนี่ย
เออ ไม่งั้นอยู่ไม่ไหวนะคะ นี่
คุณก็กินเนาะ
นี่นะคะ เราก็นั่งอ่อมไฟกันอยู่นะคะ คือน้องแสงยอดก็
หนาวมาก
เล่นโทรศัพท์ <laughs> ใช่
เห็นโทรศัพท์ไป
ก็เลยติดฝนกลับบ้านไม่ได้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวต้องอยู่ที่นี่อ่อมไฟไปนะคะ มีอะไรจะคุยไหม
ไม่มี
คือแบบยังไงเมื่อวันก่อนสองวันเนาะ สองวันนี้คือเขา
ไม่มีอะไร
เอาทำเป็นไม่รู้ เขาปิดอินเทอร์เน็ต
อ๋อใช่ใช่
<laughs> ใช่ เขาปิดอินเทอร์เน็ตนะคะ
ลืมไป
เลยเล่นไม่ได้นะคะ ก็เลย ชดใช้เล่นวันนี้ให้เต็มที่ไปเลย <laughs> ใช่ไหม
เด่นเด่นเด่นเล่นทั้งวันนะ
ใช่ เล่นทั้งวัน นอนทั้งวัน เล่นทั้งวันนะคะ
อ่า
ก็เลยชดใช้ ที่เขาปิดไปสองวันนะคะ ก็เลยวันนี้มาชดใช้เล่นทั้งวันเลย
อ่า เรียนให้คุ้มค่า
เล่นทั้ง ไม่ เล่นทั้งวันก็ไม่ใช่ดีนะคะเพราะว่า
ไม่ดีไม่ค่อยดี
ฝนตกเนาะ
ใช่
ฝนตกแล้วก็คือไม่ค่อยดีในบ้านน้องคำตุ้ยเขานี่มันไม่ใช่อยู่ในเมือง มันอยู่ ในเขาในดอย ก็เลยแบบ
พอสอ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ
กัน
ใช่ เลยต้อง ทนบ้าง เล่นบ้างนะคะ
โดนไป
ตั้งเตาเนี่ยหรอ
<laughs> อยู่กับคนลุงนะคะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมด ใช่ แล้วก็กิน
กินอะไรอ่ะ
น้ำชาร้อนๆ
ใช่น้ำชาเหรอ
<laughs> ใช่ คิดว่าเป็นอะไรอะเหล้าเหรอไม่ใช
<laughs> ใช่ใช่ไม่เป็น่เหล้า
น้ำชา น้ำชานะคะ อุ่นมาก เมื่อกี้ร้อน ใช่น้ำชาเหรอ ไอ้วะ พูดมาได้
คิดเป็นเหล้า
<laughs> ไม่ใช่นะคะ
ไม่อยากไปกัน
เดิน เดินกลับ
กันจับ
ใช่ ทุกวันนี้คือไม่เดินมานะคะ เมื่อยขา เมื่อยขานะคะ ต้องขี่มอไซค์มาคือ
เมื่อยขา
ขาเมื่อย เมื่อยขา ใช่ ก็คือแบบ ไม่อยากเดินนะเนาะ แบบไม่ใช่มารอบเดียวเนาะ
อ๋อ
แต่ละวันอะมาเป็นสิบสิบรอบนู่น
โอ้ น้ำไม่รอดเลยแหละ
เลยใช่ เลยไม่อยากเดินมานะคะ ก็เลยขี่มอไซค์มา คือวันนี้มัน จำเป็นจริงๆ
ฝนตก
ใช่ฝนตก
ฝนตก
ขี่มอไซค์มาไม่ได้นะ ทางมันยากนะคะ ลื่นมากเหมือนปลาไหลเลย ดื้อด้านดื้อด้าน <laughs> ก็เลย
ขนาดเดินยังลำบากเลยโอ้
ใช่ ก็เลยต้องเดินมานะคะ
โอ้ ไปกับคน
นี่นะคะ คือตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วรอผลมันเหิดมันถาดมันก็ไม่มันก็ไม่เหิดนะคะ ก็นี่ คือตอนนี้คือหนองนี่นะคะ น้ำมันเริ่มมีเยอะขึ้นมากว่าเดิมแล้วนะคะ คือว่าน้ำมันเข้ามาทางนู้นนะคะ ก็เลยแบบน้ำมันไม่แห้งนะคะ ก็พ่อเขาก็ไม่เอาออกเยอะนะคะ เพราะว่าปลานี้คือมีเยอะอยู่นะคะ เยอะมากนะคะ ตอนนี้คือเพิ่งเอาออกไปเหมือนที่น้องคำตุ้ยบอกไว้เมื่อกี้ เพิ่งเอาออกได้ห้าวันแล้วนะ นี่นะคะ ซุ้มก็ต้องเอา เอาอะไรที่นี่เขาเรียก ผ้าโมกามั้งที่นี่เขาเรียกผ้าโมกาเอามามุงไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้ต้องกินข้าวข้างในที่น้องคำตุ้ย อ่อมไฟเมื่อกี้นะคะ นี่น้องแสงยอด เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ คือวันนี้ลงหนองไม่ได้นะคะ จับปลาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ ทางมันก็ยากมันไม่มีคนมาเอานะคะ แล้วก็อ่อมไฟในนี้นะคะ นี่นะคะ เดินไปพุ้งพิงมุ้งมิ้งฝนก็ตก รอให้มันเหิดมันก็ไม่เหิดนะคะ เป็นไงสุดยอด
หนาวมาก
หนาวเหรอ ทางก็เฉดเฉไว้กันนะ ปิดประตูไม่ใช่เหรออีกนะคะ ก็ขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายงานวันเกิดน้องแสงยอดลงใน YouTube นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ปิดประตูนะคะ คุณลุงกับคุณพ่อจะนอนพักผ่อนนะคะ ไหนดูหน้าหน่อยสิ
ไม่ต้องดูไม่มีสีสัน
เหรอ
วันนี้ไม่สวย
วันนี้ไม่สวยว่ะ เมื่อวานสวยไม่ได้ถ่ายเนาะ
ใช่ใช่
วุ่นวายอ่ะ เราก็มากินข้าวแล้วก็กลับบ้านนะคะ ตอนเย็นค่อยมาอีกนะคะ ตอนนี้เป็นเที่ยงแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะกลับบ้านนะคะ ก็กางร่มใหญ่ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้น้องแสงยอดจะมาขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่อวยพรวันเกิดน้องแสงยอดนะคะ เราสองคนพี่น้องก็ต้องขอโทษพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
ที่ไม่ได้ถ่าย
ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่ามันวุ่นวายมาก เพราะว่าเขาตัดอินเทอร์เน็ตนะคะ วันที่เจ็ดเดือนกุมภาเขา
ใช่
เพิ่งมาเปิดตอนเย็นเองมั้งเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ
ใช่ประมาณสามโมง
ก็ขอโทษด้วยนะคะ
ใช่ น้องก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่อวยพรวันเกิดน้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็
แล้วก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นกำลัง
ที่เป็น <laughs> กำลังใจที่เป็นกำลังใจให้พี่คำตุ้ยและน้องแสงยอดมาตลอดนะคะ
พูด
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะก็ติดตามกันไปทุกๆคลิปนะคะให้กำลังใจน้องคำตุ้ยกับน้องแสงยอดไปทุกๆคลิปนะคะ
ใช่อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ
สุด
ก็เท่าที่จะทำได้นะคะ ก็
ใช่
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านนะคะ ก็คือต้องขอโทษอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ขอโทษอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็เรื่องถ้าไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ในกลุ่มหรือใน YouTube ที่เขาเม้นต์มาก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ ก็คืออินเทอร์เน็ตมันไม่ดีนะคะ อยู่ที่บ้านคือไม่ดีเลยค่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้เล่นเฟซได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าจะตอบคอมเมนต์หรือจะลงคลิปก็ต้องไปที่วัด เหมือนที่น้องคำตุ้ยบอกเนาะ ก็ต้องไปลงที่วัด
ใช่ อืม
เออไปลงนี่เป็นสองสามชั่วโมงกว่าจะเสร็จนะคะ
<laughs>
ก็ต้องใช้เวลานะคะ
โอ๊ย
ก็คือก็ขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าน้องคำตุ้ยทำอะไรผิดหรือทำอะไรไม่ดีนะคะ ก็ ขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็เดินกลับบ้านฝนตก
แนะ
นะคะ ที่ น้ำหนอง น้ำอ่ะที่เอาไปใส่ในหนองที่ใหญ่ๆนั้นเข้ามาทางนี้นะคะ ก็ลงมาจากทางเหนือรอนเหนือนะคะ ก็เข้ามาทางนี้นะคะ มันก็จะยืดยาดยืดยาดไหวนิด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 หน่อยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาคือเราแค่มากินข้าวนะคะ นี่นะคะ ทางก็เฉะๆแบบนี้นะคะ ก็คือนี่ก็คือง่ายอยู่นะคะ แต่ถ้าที่ยากๆนี่คือมีเยอะนะคะ นี่น้อง ให้น้องแสงยอดนำหน้านะคะ ก็คือถ้าเป็น ช่วงหน้าฝนหรือฝนตกอะไรแบบนี้นี่ค่ะนะคะ ไปไหนก็ยากมากนะคะ เพราะว่าถนนมันไม่ดีนะคะ แต่ถ้าแดดออกนี่คือดีมากนะคะ ร้อนก็ต้องทนนะคะ เพราะว่ามันไปไหนได้ทำอะไรได้หมดนะคะ แต่ถ้าฝนตกนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันจะภาพมันจะเบอร์เบอร์สั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ฝนก็ตกนะคะ ก็เลยแบบ อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปทำอะไร ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนนะคะ ก็มาหนองมาหนองน้องคำตุ้ยเขาก็ถ่ายแค่คลิปที่ในหนองนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทางขึ้นนะคะ ก็มันจะยากๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นรอยเป็นอะไรนะคะนี่ รถนี่ขึ้นไม่ได้ต้องเขียนเอานะคะ จะถึงบ้านแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าที่ไทยหรือที่ไหนต่างประเทศอะไร ที่ไหน ฝนตกเหมือนที่ว่าน้องคำตุ้ยเขาไหมนะคะ <laughs> เหมือนอยู่คนละโลกกันเลยเนี่ย <laughs> ที่พูดแบบนี้ ก็มันน่าจะตกทุกที่แหละเนาะ ทุกหมู่บ้านแหละ เพราะว่าเราอยู่โลกเดียวกัน นี่นะคะ น้ำฝน ตอนนี้เราก็คือมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนก็อ่อยปล่อยๆอยู่นะคะ ฝนก็ตก ก็ตกแบบนี้ทั้งวันนะเนาะ สุดยอดจริงๆค่ะ หนาวก็หนาวนะคะ จากที่เมื่อกี้น้องคำตุ้ยไปกินข้าวที่หนองมาเสร็จแล้วนะคะ ก็มานอนพักสักแป๊บหนึ่งแต่ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ วันนี้คือตกทั้งวันจริงๆค่ะ สุดยอดมากค่ะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่วัดนะคะ มาอยู่บนวัดก็มาดูวิวสวยๆ บรรยากาศฝนตกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็จะหนาวหนาวนิดนึงนะคะ หนาวก็ต้องทนค่ะ เห็นบ้านเนอรอนเนอชัดมากนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือฝนก็ยังตกอยู่ตกทั้งวันตกได้ตกดีนะคะ เห็นหลังคาเรือนบ้านเหนือรอใต้หมดเลยค่ะ ยิ่งฝนตกยิ่งเห็นดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินขอนะคะ เนี่ย เราก็ฝนตกแล้วก็กางร่มถ่ายเอานะคะ ก็ วัดบ้านน้องคำตุ้ยเขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูว่า ทุกครั้งที่น้องคำตุ้ยมาลงคลิปนี่คือลงที่วัดนี่แหละค่ะ ที่ประจำนะคะ ที่น้องคำตุ้ยมาบ่อยๆ มาลงคลิปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ <laughs> ฝนก็ตกอ่อยปล่อยๆ เราก็ต้องมานะคะ เพราะว่า เราจะมาลงคลิปนะคะ อันนี้คือวันใดใหม่นะคะ นี่นะคะ คือฝนตกก็มีแต่น้ำนะคะ บนวัดก็ เขาเสื่อปูนหมดแล้วนะคะ แต่ แต่คือที่นี่นะคะ คือที่เสาแรกนี่แหละค่ะ ที่น้องคำตุ้ยมา มาลงคลิปบ่อยๆนะคะ ที่ประจำก็คือที่นี่แหละค่ะ นี่นะคะ วิวบนวัดสวยๆนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้น้องคำตุ้ยก็จะมา ลงคลิปนะคะ ลงคลิปที่วัดนี่แหละค่ะ ก็หนาวก็ต้องมา ฝนตกก็ต้องมานะคะ นี่น้องคำตุ้ยก็มานั่งที่ นั่งที่ประจำนะคะ ที่น้องคำตุ้ยลงคลิปบ่อยๆ ให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันก็คือที่วัดนี่แหละค่ะ ที่เสาแรกข้างหลังนี่แหละค่ะ ก็มานั่งที่นี่ทุกวันนะคะ กว่าจะลงได้ก็เป็นชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงนู่นนะคะ ก็วันนี้ก็คือฝนตกนะคะ ตก ทั้งวันตกหนักมากนะคะ ก็หนาวก็ต้องมานะคะ ก็หนาวนะคะ ตอนนี้หนาวก็ต้องมา ฝนตกก็ต้องมานะคะ ก็น้องคำตุ้ยก็ไปไปกินข้าวที่หนองอะไรเสร็จก็มานอนหลับสักแป๊บหนึ่งก็ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนวัดแล้วนะคะ ก็น้องคำตุ้ยก็จะมาจบคลิปบนวัดนี่แหละค่ะ ก็ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่น้องคำตุ้ยอยากขอโทษ อยากขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เรื่องที่น้องคำตุ้ยไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใน YouTube หรือในกลุ่มนะคะ เพราะว่าขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าน้องคำตุ้ย ว่าน้องคำตุ้ยเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ มีอินเทอร์เน็ต มีอยู่เล่นเฟซได้โทรได้นะคะ แต่ว่าคอมตอบคอมเมนต์หรือลงคลิปอะไรคือไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปัญหานิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็ฝนตกก็ต้องมาเหมือนที่น้องคำตุ้ยบอก ฝนตกก็ต้องมา แดดออกก็ต้องมา หนาวก็ต้องมา ยังไงก็ต้องมาบนวัดมาลงคลิปนะคะ ก็ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษพี่ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์กลับนะคะ ก็วันนี้น้องคำตุ้ยก็จะมาจบคลิปที่วัดนี่แหละค่ะ มาถ่ายวิวสวยๆให้ดูนิดหน่อยนะคะ ก็มาจบคลิปที่วัดนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องคำตุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ